เรื่องมันก็จะเป็นเหตุการณ์แบบว่า ก็คืออยู่หอพักหอหนึ่งตอนอยู่มหาวิทยาลัยเนาะ
ครับ
เป็นมหาวิทยาลัยชื่อดัง
แถวไหน
ย่านรังสิต
อ๋
อ่า
อุ้ยตรงนี้เยอะเอ้ยมีอุ้ยมีเยอะมีเยอะ
อ
เยอะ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 
น้ำท่วมน้ำท่วมไหม
เยอะเยอะมาก
น้ำท่วมน้ำท่วม
ท่วมนะท่วมเยอะเหมือนกันแถวนั้น
มีกลิ่นปะมี
เออ
มีกลิ่นอะไร
กลิ่นปะ
มีโอ้ยกลิ่นก็แปลกๆเฮ้ยตอนนี้ก็แอบมีกลิ่นอยู่นะ
แปลก
แล้วก็จะมี
กลิ่นเพื่อนหรือเปล่า
ๆคณะเตย่ากลมๆตึกสูง
อ่ะเราไม่เอ่ยชื่อเราไม่เอ่ยชื่อดิ
เราไม่ควรเอ่ยชื่ออะไรเงี้ย
แต่ว่าร้านเหล้าเยอะป่ะครับตรงนั้น
เอาเป็นแบบว่าเป็นเวิร์กเลยเป็นซอยเลย
ๆเอาตัวย่อแล้วกัน
เป็นซอยเป็นซอย
มกท
อ่า
ไม่รู้แหละ
มอกระเทยใช่ไหม นั่นแหละตอนช่วงนั้นที่แบบว่าไปอยู่อะไรเงี้ย
อืม
ก็ ก่อนหน้านั้นอ่ะก็จะได้ยินเหตุการณ์อะไรแบบว่า เออในซอยเขาก็จะมีตัวตายตัวแทนกันบ่อยอะไรเงี้ยเดี๋ยวมีคนโดดตึกบ้างเดี๋ยวมีอะไรอย่างงี้บ้างอะไรอย่างงี้
แล้วเป็นหอนั้นเลยป่ะที่โดดตึกเลยป่ะ
ก็คือ
หอที่อยู่อ่ะ
หอที่อยู่มีด้วย เอ้ยหอที่อยู่มีหรือเปล่าเอ้ยอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนจะไม่มีนะ
อืม
แต่เหมือนจะหออื่นอะไรอย่างเงี้ยมีแต่ที่เราได้ยินมาในหอเราเนี่ยมันจะเป็นการเหมือนประมาณว่ากินยาฆ่าตัวตาย
อืม
อ่า
มีคนเนาะ
ใช่ มีคนกินยาฆ่าตัวตายก็ได้ยินมาเราก็ไม่รู้จริงไม่จริงอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่เขาก็เหมือนมาเล่าให้ฟังกันอีกทีนึงว่าปีก่อนอะไรอย่างเงี้ย ด้วยความที่เราไปอยู่ใหม่ เราได้ยินมาแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไปอยู่ เราก็จะชอบแบบเพราะเราเป็นคนไม่ได้แบบเคยเจอ
ไม่กลัว
ใช่ถามว่ากลัวไหมกลัว
อ๋อ
กลัวมากๆแต่
กลัว
เป็นคนกลัวผ
เราก็ไม่ได้แบบว่าเอาเป็นคนกลัวผีแต่บางทีเราไม่รู้ว่าผีกลัวเราหรือเปล่า
ี
อ่า
ใช่เราก็เลยแบบว่า ด้วยการเป็นคนชอบเล่นติดเล่นอะไรอย่างเงี้ยกับเพื่อนก็ชอบแบบเออไปอยู่อะไรอย่างเงี้ยก็จะชอบพูดถึง
อืม
จริงๆอาจจะคนที่เสียเนี่ยเราไม่รู้ว่าเสียจริงหรือไม่จริงแต่มันก็จะเป็นการเล่ามาว่าชื่อนี้ชื่อนี้
อืม
นะ
เป็นผู้หญิงผู้ชาย
เป็นผู้หญิง อ่าใช่ก็
เหมือนว่าในตึกนี้เลยใช่ไหม
ใช่ตึกนี้
แต่ว่าอันนี้คือหอรวม
ใช่ใช่
เป็นหอสหใช่หญิงอะไรเงี้ย แล้วจะเป็นหอที่สูงที่สุดในซอยนั้น
อันนี้มัน
อ่า
ปักลง
โอ้โห
อย่างนี้แล้วกัน
เราทำแบบนี้กับผู้หญิงทุกคนไหมเนี่ย
เฮ้ย
ทำเป็นว่าอุ้ยคิมมี่นะโตนี่
ทัดหูแป๊บนึง
ไม่สวยไม่สวยไม่สวยไม่ทำ
โกนี่เนาะ
<laughs> เฮ้ยบ้าบอ
นะ
ง่ายเราไปต่อก็คือ แต่เราอะบังเอิญว่า เราอะอยู่ชั้นเก้า
อืม
แล้ว ในข่าวที่เขาเล่ากันต่อมาว่าเนี่ยว่ามีคนกินยาฆ่าตัวตายเนี่ยก็คืออยู่ชั้นเก้าเหมือนกัน
ยาตาย อ่า
แล้วเหมือนประมาณว่าบังเอิญเยื้องกับห้องเราพอดี
อยู่ยังไงอ่ะ
ประมาณแบบว่า คือถ้าออกมาจากลิฟต์เนี่ย ก็คือจะอธิบายรูปทรงหอก่อนหอมันจะเป็นตึกสูง
อืม
มีประมาณ13ชั้น
อืม
อ่า
พูดชื่อไปเถอะเนาะ
กลางซอยอ่ะ
เอา
ไม่เราพูดไม่ได้
ไม่ได้พูดไม่ได้เออ
เราต้องให้เกียรติ
เราให้เกียรติเราให้เกียรติ
สถานที่เขาด้วย
แต่ลักษณะเป็นไงนะ
ลักษณะก็คือจะเป็นตึกสูง
มีทางเชื่อมไหม
13ชั้นไม่มีทาง
มันเป็นทางยังไงนะ
อ่ะแต่ระหว่างตรงกลางหอเนี่ยมันจะเป็นแบบว่าเป็นชั้นโถงเขาเรียกอะไรอ่ะ
อ่า
มันจะเป็นรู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 อะไรเงี้ยทุกชั้นเลย
ตรงกลาง
ทุกชั้นจะเดินเป็นสี่เหลี่ยมอย่างนี้
อาจจะเดินเป็นสี่เหลี่ยมก็คือมองตะโกนลงมาอะไรได้อะไรอย่างเงี้ย แล้วทีนี้ ด้วยความแบบว่า ห้องเราเนี่ยก็คือเปิดลิฟต์ออกมาเนี่ยห้องเราอาจจะอยู่ ขวามือออกลิฟต์มาก็คือห้องเราเลย
อืม
เยื้องๆเนี่ยหมายถึงว่าเราไม่รู้นะว่าเยื้องทางนี้หรือว่าจะแต่ห้องตรงกันเลยอะไรเงี้ยแต่เขาก็ว่าประมาณนั้นอะไรอย่างงี้ อ่าเราไปอยู่อะไรเงี้ยก็ชอบแซวกันเพื่อนก็แซวกันอะไรเงี้ย เออเดี๋ยวก็คนนี้มาหาหรอกคนนี้มาหาหรอกพูดชื่ออะไรอย่างเงี้ยเพราะเหมือนแบบว่า
อ่า
เราก็จะได้ยินรู้ชื่อแต่ไม่รู้ว่าจะเป็นชื่อคนนี้จริงหรือเปล่าเราก็เล่นเล่นกันว่าเออเดี๋ยวมึง
รู้ชื่อด้วยเหรอ อ๋อ ก็อารมณ์แบบเอ้ยเดี๋ยวกิ๊บมาหาหรอกเดี๋ยว
อ่าเดี๋ยวใช่เดี๋ยวบุ๋มมาหาหรอกอะไรอย่างเงี้ย
ส้มมาหาหรอกอะไรอย่างงี้ อ่า
แต่คนเนี้ย
มาหาไง
เรารู้ว่าเราไม่รู้เลยว่าเขาเป็นใครหน้าตาเป็นไงก็ไม่รู้
ใช่ใช่ใช่ไม่รู้ไม่รู้
เพราะว่าเหตุเกิดก่อนที่จะเข้า
ใช่ก่อนที่เขาจะไปเข้าไปอยู่ในหอนี้
คือรู้ข่าวแต่ไม่รู้หรอกว่าชื่อจริงๆอ่ะชื่ออะไร
รู้ข่าวมาใช่อะไรอย่างเงี้ย ว่าแบบว่าเขาพูดเล่นหรือว่าเขาอะไรกันอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อ่าอ่า
เราก็แซวแซวแซวกันมาอย่างเงี้ยเล่นอะไรกันดื่มกินอะไรมาเราก็จะชอบแซวเอ้ยเดี๋ยวก็มาหาเราเดี๋ยวอะไรเงี้ยนี่ก็บอกไม่กลัวมาดิอะไรเงี้ย
อืม
มันไม่ได้ท้าทายขนาดนั้นนะ
ก็ท้าทายแหละ
ไม่เคยบอกว่า
อ่ะก็มาดิก็มาดิก็มาดิ
ไม่แต่ว่าเป็น
ไม่เคยพูดว่ามาดิอะไรอันนี้แบบว่าไม่ได้ท้าทาย
แต่ว่า ข่มให้แบบกลัวแหละแต่แบบว่า
ใช่ใช่ใช่แต่ก็แบบว่าก็เล่นกันอะไรอย่างเงี้ยเออ
อยู่ในหมู่เพื่อนมันก็ต้องแบบว่า
อะไรอย่างงี้เพราะปกติ อ่ะเป็นต้องบอกก่อนว่าอยู่ในซอยนั้นน่ะเขาจะมีความครื้นเครงนิดนึงในการแบบว่าต้องออกไปดื่มกับเพื่อนๆหลังแบบว่า
อืม อ่า รอสอบเพราะรออ่ะ
อ่า
อ่า
แล้วก็ไปดื่มดื่มดื่มกันบ่อยๆบางทีก็กลับมาคนเดียวขึ้นห้องเพราะอยู่คนเดียวอยู่แล้วตอนนั้น
อ่า
ก็ไม่ได้กลัวอะไรอะไรเงี้ยเออแต่เพื่อนๆก็จะมานอนมาหาบ่อยแล้วก็ดื่มเสร็จอะไรเงี้ย แล้วบังเอิญวันนั้นเนี่ย ไม่ได้ไปกินร้านเหล้าข้างนอกแต่ก็คือ ใต้หอเนี่ยมันก็จะมีมินิมาร์ทอะไรเราก็นั่งกินกันตามนั้นเนี่ย
อ่า
ไม่รู้ด้วยเป็นเพราะว่าความเมาด้วยหรือเปล่าเพราะว่าวันนั้นอะ ลองกินสาโทไม่เคยกินแต่ก่อนสาโทมันจะมีขายในมินิมาร์ทคนละ25
อ่า
บาทอะไรอย่างงี้กิน
เมื่อกี้ยังคุยว่าอยู่หอคนเดียวอยู่เลยนะดูรวยนะ
ดูรวยแต่ตอนนี้ต้องกิน
เออสาโทไงใช่
อืม
ก็ลงไป ลงไป ลงไปกินดื่มดื่มกับเพื่อนอะไรเงี้ยอยากลองกิน ก็กินไปแค่ขวดหนึ่งมั้งขวดสองขวด
ไม่น่าเมา
มันเมาอ่ะเออมันก็ไม่น่าเมาเนาะเพราะเราก็เป็นคนแบบว่าเขาแข็งอยู่แล้วอ่ะ
อ่า
อ่ะกินแล้วด้วยความแบบว่าเพื่อนๆเนี่ยจะชอบความสนุกสนานอยู่แล้วยิ่งแบบว่ารู้ว่าแบบว่า
กลัวมีเรื่องแบบนี้
ตรงข้ามเออมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอะไรเงี้ย เพื่อนผู้ชายมันก็แบบว่าชอบเล่นอะไรแผลงๆอะไรอย่างงี้
อืม
พอเราเมามันก็พาเราขึ้นไปบนห้อง แต่ด้วยมันอยากแบบว่าจะแกล้งเพื่อน
อืม
อันนี้ก็คือเมาไม่มีสติแล้วเพื่อนหลายคนมันจับเราเนี่ยมาไว้หน้าลิฟต์
อืม
แล้วมันเอาแป้งอ่ะออกมันเอาแป้งอ่ะโรยตัวเรา
อืม
ให้ขาวอะไรเงี้ยน่ากลัวให้เรานอนหน้าลิฟต์ แต่บังเอิญที่ในห้องอ่ะมันมีน้ำแดงคล้ายๆอุทัยทิพย์ขวดใหญ่อ่ะมันผสมน้ำกินได้อะไรเงี้ย
เออ
มันเอามาทามันเอามาหยดเราให้เหมือนเป็นเลือดแล้วมันเอาหนังสือพิมพ์มาคลุม
อืม
เออ
ให้เราไปอยู่หน้าลิฟต์
ใช่เพื่อให้เราอยู่หน้าลิฟต์เพื่อเวลาคนมาเปิดมาอะไรเงี้ยก็แบบว่าจะตกใจอะไรประมาณนี้
ตกใจ
เยี่ยมเหมือนกันนะ
เออ แต่ใช่ เออเพื่อนคนนั้นก็รู้จักเออนั่นแหละก็เล่นกันอะไรประมาณนี้มันก็ยังอยู่ จนอยู่ดีๆเนี่ยตอนนี้เราไม่รู้สึกตัวแล้ว
อืม
จริงๆก็ไม่รู้สึกตัวตั้งแต่เมาแล้วหลับแล้วแหละ
อืม
อะไรอย่างงี้ เออ อยู่ดีๆเนี่ยก็รู้สึกแบบ อยู่ดีๆก็ตื่นขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบ
อันนี้คือหมายถึงเราไม่รู้ตัวแต่เพื่อนเพื่อนมาเล่าให้ฟัง
ใช่ไม่รู้ตัวใช่เพื่อนมันก็ดูเพราะว่ามันก็คอยดูตลอดว่าใครเปิดมามั่งตกใจอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ตอนนั้นยังไม่มีโซเชียลอะไรขนาดนี้เนาะมันก็แบบพยายามดูได้ถ่ายกันได้แค่รูปอะไรอย่างงี้เออมันก็ถ่ายมันเป็นรูปไว้อะไรเงี้ย แล้วระหว่างลิฟต์เนี่ย กับช่องที่จะเป็น ห้องเราเนี่ยมันก็จะเป็นก่อนจะมาถึงระเบียงที่จะเป็นรูอ่ะเป็น จะห่างกันอยู่ประมาณ เยอะอยู่เนาะประมาณนี้ได้เนาะเออจะประมาณแบบว่า
ใหญ่ใหญ่ กว้างอยู่อ่ะหมายถึงว่า
10เมตร ประมาณ 4 2 3 4 5 เมตรอยู่
วิ่งใหญ่อ่ะ
แล้วก็จะเป็น เป็นโต๊ะเป็นเก้าอี้ยาว
อืม
เพื่อจะนั่งพิงเวลารอลิฟต์อะไรเงี้ยแต่เวลาเหยียบเหยียบแต่ระเบียงเนี่ยมันจะสั้นมากมันจะอยู่ประมาณเอวเองอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
อืม
เราลุกแบบรวดเร็วมากอะเราจะกระโดดเราขึ้นจากตรงนั้นอะจะกระโดดลงไปอยู่ดีๆก็เป็นเองใช่เหมือนแบบว่าเหมือนอยู่ดีๆอะจะกระโดดลงไปในตรงนั้นอะ
วิ่งเหรอ หมายถึงว่าลุกขึ้นมาแล้ววิ่งเหรอ
อืม
ใช่ใช่ลุกขึ้นมาแล้วแบบวิ่งเพื่อนก็ตกใจไงดีมันคว้าตัวทัน
คือจะกระโดดลงไป
ใช่
จากชั้นเก้า
ใช่จากชั้นนั้นจากชั้นเก้าจะกระโดดลงไป
คือถ้ากระโดดลงไปตรงนั้นคือตายนะเพราะมัน
ตาย
ใช่ใช่ใช่จากกระโดดลงไป เพื่อนก็คว้าทันแล้วก็รู้สึกแบบว่า เพื่อนก็บอกว่าจากที่แบบอุ้มมาอะไรอย่างเงี้ยก็ดูแบบว่าก็ตัวหนักปกติอะไรเงี้ยแต่ตอนกระชากอะไรอย่างเงี้ยที่จะกระโดดอะรู้สึกว่ามันมีแบบว่าตัวหนัก
แรงเยอะ
เลอแรงเยอะกว่าเดิมอะไรเงี้ยแล้วกลายเป็นแบบว่า มีแรงแล้วก็แบบวิ่งเร็วอะไรเงี้ยแล้วจะบอกว่าหอนั้นนะมันจะเป็นแบบว่า หลังบันไดเนี่ยมันจะเป็นเอ้ยหลังลิฟต์เนี่ยมันจะเป็นบันไดหนีไฟเป็นชั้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 น มันวิ่งได้จับอะ ไม่ทันอะ
หมายถึงว่าพอเขาจับเสร็จปุ๊บก็วิ่งไม่กระโดดแล้วไม่กระโดดแล้วแต่
ใช่นี่ก็วิ่งหนีใช่ไม่กระโดดก็วิ่ง
วิ่ง
ว่าวิ่ง
หนี
หนี
วิ่งหนี
วิ่งหนีอะไรเงี้ยขึ้นขึ้นขึ้นเพื่อนบอกว่าเร็วมาก
แล้วก็ไม่เหนื่อยด้วย
ไม่ทันอะไรเงี้ยใช่
ทั้งที่ความจริงอะคือภาพตัดไปแล้ว
เมาด้วยใช่อะไรภาพตัดด้วยอะไรแบบนี้
เออ
ก็คิดว่าตัวเองนอนแล้วแหละ
อ่าเนี่ยอันนี้ไม่รู้สึกตัว
ไม่หมายถึงว่าตอนนั้นรู้สึกว่าตัวเองอะหลับไปแล้วไม่ได้สนใจ
ใช่ใช่ใช่ก็ด้วยความแบบว่า
อืม
เออเมาไปด้วยอะไรเงี้ยเออ
อืม
แล้วทีนี้ ก็ตาเริ่มแล้วไปบอกเรียกยามและอะไรเงี้ย ทุกคนก็มาอ่ะพอมัดตัวได้ก็ทุกคนเอาเข้าห้องนี่ก็ยังดิ้นแล้วกลายเป็นแบบว่า กรี๊ดอะไรอย่างเงี้ยเป็นพูดแบบ ไม่ได้เป็นเสียงตัวเราเองใช่ทุกคน
ไม่ใช่เป็นตัวเอง
เสียงผู้หญิงเหรอ
ก็เริ่ม ใช่ใช่ทุกคนก็เริ่มตกใจแล้วอะไรอย่างเงี้ยอยู่ดีๆมีพูดมาคำนึงว่าทุกคนก็เรียกแบบว่าเรียกชื่อเราเนาะเอออะไรอย่างงี้อยู่ดีก็มีคำนึงพูดออกมาว่า
เออ
กูไม่ใช่ ไม่ใช่เราเออเออไม่ใช่น้อยนะอะไรเงี้ย
ไม่ใช่ น้อยนะ
กูคือคนคนนั้นอะไรเงี้ยอยู่ดีพูดออกมาอะไรเงี้ยทุก
ชื่อคนนั้น
พูดชื่อนั้นเลยเหรอ
คนก็ตกใจ ชื่อนั้นออกมาเลย อะไรเงี้ย
แล้ว เอาต่อต่อครับ
ใช่ใช่ ทุกคนตอนนั้นก็มาแล้วตามเพื่อนกันมาอยู่ข้างหน้าห้องก็เลยแบบเยอะแล้วอะ
แต่มัดอยู่ที่เตียงและห้องแล้ว
อันนี้อยู่ในห้องแล้วทุกคนก็แบบว่าพยายามมากูก็เป็นห่วงทุกคนแบบมันก็แบบกลัวด้วยแหละอะไรอย่างเงี้ยเออ เพื่อนอีน้ำอะไรอย่างเงี้ยที่เป็นตัวก็แบบร้องไห้อะไรเงี้ยกลัวอะไรเงี้ย
อ๋อเพื่อนก็
กลัวด้วยว่าเป็นอะไรอะไรเงี้ยแล้วมันตกใจตั้งแต่ตอนที่เราจะกระโดดลงไปแล้วอะไรเงี้ย
ร้องไห้
อืม
เสร็จแล้วก็ยังไม่หายยังไม่หายก็เป็นชั่วโมงเป็นอะไรเงี้ยจนตามยามขึ้นมาเพราะตามก็แบบ
หมายถึงว่าไม่หายคือเราดิ้นเหรอ
ใช่ใช่ก็ยังแบบว่ามีอาการอยู่อะไรเงี้ยดิ้นกรีดอะไรเงี้ย
แล้วระหว่างนั้นมีคุยมีอะไรไหม
อันนี้จำไม่ได้เพื่อนไม่ได้เล่าใน part ว่าคุยอะไรแต่ก็มีถามชื่อก็บอกนั่นแหละก็บอกว่าไม่ใช่ไม่ใช่น้อยนะเออเป็นคนนี้อะไรเงี้ยแล้วก็เป็นคนที่เป็นในข่าวลือที่ว่ากินจวดยา
เป็นคนนี้คนนี้
ยาตาย
ตายอะไรเงี้ย จนลุงยามเนี่ยยามใต้หอเนี่ยเขาเอาพระมาให้มาคล้อง
อืม
ตอนระหว่างเอาพระมาคล้องมันก็เหมือนอีหลอบที่เราเคยเห็นในทีวีอะไรเงี้ยก็ร้อนกรีดอะไรเงี้ย
เออ
กรี๊ดด้วยเหรอ
แล้วก็กรีดแล้วก็เอาพระพาพุทธรูปอันเนี้ยอันประมาณเนี้ยมาไว้ที่อกก็กรีดไม่รู้ที่กรีดเนี่ยเพราะว่ากลัวพระหรือว่าหนักที่หน้าอกเอออันนี้ก็ไม่รู้จะเออหายใจไม่ออกอะไรเงี้ย
หายใจไม่ออก
อ่า
ก็จน นั่นแหละจนมันแบบจากที่มีพระมีอะไรมาอะไรเงี้ยเพราะที่ห้องเราก็ไม่ได้แบบว่ามีพระอะไรของตัวเองอยู่แล้ว
อ่า
ด้วยความแบบว่าไม่ได้แบบว่า ขนาดนั้นนับถืออะไรขนาดนั้นอะไรเงี้ยตั้งแต่มีพระก็อยู่ประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงมั้งก็อยู่ดีก็หลับไปเองเลยไม่มีอะไรเกิดขึ้น
อืม
ก็หมดแรงหรืออะไรเงี้ย จนแบบว่าตื่นมาเช้ามาก็ไม่มีใครกล้าพูดอะไรแต่เราก็รู้สึกว่า เออเราจากข้างล่างเราขึ้นมาข้างบนได้ยังไงอะไรเงี้ยอาจจะแบบคิดว่าเพราะเมาอะไรเงี้ย จนเกือบประมาณ2-3 อาทิตย์มั้งเพื่อนถึงมาเล่าให้ฟังแต่ตอนนั้นเราก็รู้สึกแปลกๆแล้วว่า เพื่อนๆรู้สึกไม่กล้าคุยอะไรกับเราไม่ใช่ว่าเลิกคบหรืออะไรเงี้ยนะ
ดูเกรงดูเกรง
ดูเกรงดูแบบว่าไม่แบบ ปกติอะ ดื่มเสร็จอะไรเราก็จะมีเรื่องเมากันอยู่แล้วว่าอีกวันนึงเออกูไปนู่นอะไรอย่างเงี้ย
วันถัดไปยังไงอ่าอ่าอ่า
แต่รู้สึกว่าเพื่อนแปลกๆไม่คุยอะไรกันเรื่องเมื่อคืนเลยอะไรอย่างเงี้ยคุยเป็นเรื่องอื่นมากกว่าไปเรียนไปกินข้าวไปอะไรเงี้ย
อืม
จนแบบเออมาเล่าให้ฟังครับเนี่ยนี่เลยนี่ก็ตกใจว่า หลังจากนั้นก็ไม่กล้าเล่นเรื่องนี้อีกเลย
แล้วได้ไปเช็คไหมว่าชื่อนั้นน่ะใช่ป่ะ
เราไม่ได้ไปเช็คอะไรใครเลยเพราะเราก็กลัวไปเลย
อ๋อก็เลยไม่
ใช่
ถือว่าไม่สนใจเรื่องนั้นไปเลย
ก็ให้ข่าวลือก็เป็นข่าวลือไป
ใช่แล้วหลังจากนั้นเนี่ย ผ่านไปอีกประมาณ เออ น่าจะเหตุการณ์นั้นผ่านไปน่าจะประมาณปีถึง อันนั้นน่าจะอยู่ประมาณปี2เพราะยังไม่ได้ตัดผมเนาะเพราะฉะนั้นมันสมัยเอลโฟ ตัดผมมาปีหนึ่ง หลังจากเหตุการณ์นั้นตัดผมแล้วน่าจะอยู่ประมาณแค่ปีหนึ่ง
อืม
ยังอยู่ห้องเดิมก็เหตุการณ์ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยก็อยู่ปกติเหมือนที่อยู่หลังจากเหตุการณ์นั้น
อืม
บังเอิญวันนั้นเนี่ยจะไปเที่ยวข้างนอกกัน ผับแห่งหนึ่งแถวทำแถว
มอทอ
มอทอ
สลอซอ
<laughs> ประมาณนั้น
เฮ้ยอะไรนะมอโท
ก็มอทอไงสละสอป่ะ
นัดกันไว้ ทุ่ม จะลงออกไปเพราะเธอสมัยก่อนต้องออกไปเที่ยวเร็วเนาะ
ออกเร็วออกเร็ว
นัดกันไว้ประมาณ2 ทุ่มมั้งทุ่มหนึ่งแต่งตัวเดี๋ยวเจอกันใต้หอ
อืม
ก็คือเพื่อนน่ะส่วนใหญ่ก็จะอยู่ หอนั้นกันด้วย
อ่า
เราอยู่ชั้น9เพื่อนเราเนี่ยอยู่ชั้น2ที่จะไปเที่ยวห้องที่จะไปเที่ยวด้วยกันน่ะ
อืม
ชั้น2ชั้น2เนี่ยมันก็อยู่เพื่อนที่ชั้น2เนี่ยก็อยู่ระหว่างรูเหมือนกันของเราอยู่หน้าลิฟต์แต่ก็มองเห็นรู
อืม
อะไรเงี้ยเราเนี่ยแต่งตัวอยู่อาบน้ำอะไรเงี้ย
ใช่ลุงเขาเรียกว่าเห็นระเบียง
เราเป็นระเบียงเป็นระเบียงตรงกลางไง เราก็แต่งตัวอยู่กำลังแต่หอนั้นน่ะมันสามารถโทรระหว่างมันจะมีโทรศัพท์บ้านโทรระหว่างห้องกันได้ก็โทรเซ็ตกันเสร็จยังอะไรเงี้ย
ระหว่างห้อง
เราเนี่ยได้ยินเสียงแล้ว มีเสียงคนทะเลาะกันอะไรเงี้ยก็ไม่ได้อะไร
ชั้นไหน
เพราะเราชั้นเดียวกัน
อ๋อเหรอ
แต่จะเป็นฝั่ง
ตรงข้าม
เยื้องๆเหมือนกัน
อ่า
มีคนเสียงทะเลาะกันแล้วก็ไม่ได้คิดอะไร จนแต่งตัวอยู่แต่เราอ่ะเปิดเพลงในโน้ตบุ๊กด้วยอ่ะส่วนที่แต่งตัว
อ่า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 ซ้อมซ้อม
ซ้อมหน่อยอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่ได้เปิดดังอะไรขนาดนั้นเปิดเพลงชิวๆของเรา เราได้ยินเสียงแบบดังมากเสียงดังแบบ เหมือนประมาณแบบ ตอนแรกเรานึกว่าปกติที่หอมจะมีรถเข็นไว้เข็นของเวลาคนย้ายหออะไรเงี้ยเรานึกว่าคนเนี่ยมาเข็นของเราทำแบบว่ารถเข็นนั้นนะล้มอ่ะเราก็ไม่อะไรก็โอเค ได้ยินเสียงดังผ่านไปประมาณจากได้ยินเสียงนั้นประมาณ ครึ่งวิ ไม่ถึงนาทีอ่ะ มีน้องห้องข้างเนี่ยรู้จักกันมาเคาะประตูเรียก ปุ้งปุ้งปุ้งพี่น้อยพี่น้อยอะไรเงี้ย พี่น้อยออกมาดูเร็วคนตกตึก
ฮะ
อะไรเงี้ย เราก็แบบว่าจริงเหรอยังไม่ได้ใส่เสื้อนะใส่กางเกงเราก็วิ่งออกมาจากระเบียงก็วิ่งออกมาจากห้องตรงที่เราอะเคยจะกระโดดอะ แล้วก็มีผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ผู้หญิงคนนี้ก็ไม่ได้ร้องไห้ไม่ได้อะไรนะแล้วก็มีน้องที่เรามาเคาะประตูเรียกอะ
อืม
เราก็เลยไปดูก็ไปดูกับเพื่อนไปดูกับน้อง ก็คือเป็นตอนนี้ก็เป็นร่างผู้ชาย ตกลงไปในตึก
อ่า
ตอนนั้นเลือดก็ออกมา
อ๋อ
ก็คือน้องเพิ่งตกไปมันมาระหว่างที่เราได้ยินแหละ
อืม
เลือดก็เพิ่งออกได้ยังไม่เยอะ ออกแต่ออกแล้วแหละออกปากแล้ว ตรงกลางระหว่างตรงนั้นมันเป็นช่วง ก่อนคริสต์มาสเขาก็จะมาวางซานตาคลอสไว้ตัวใหญ่ๆเลยแล้วก็แบบว่าเป็นต้นสนอะไรเงี้ย อืม แล้ว เราก็เห็นแล้วล่ะเราก็ช็อกไปเลย ก็เลยโทรไปหาห้องข้างล่างชั้นสอง ห้องชั้นสองว่า กูเนี่ยเห็นเต็มๆเลยเพราะว่าระหว่างชั้นสองถึงชั้นหนึ่งอ่ะเออก็คือเห็นแบบแต่ตอนที่เราเห็นอ่ะเขายังไม่ได้เสียชีวิต
ก็แบบว่า
น้องเขายังไม่แต่ยังหายใจอยู่รู้มองจากชั้น
ยังขยับ
อ๋อหมายถึงว่าชั้นสองอะเพื่อนชั้นสองเห็นว่าวุบลงมาอย่างเงี้ยหรอ
เก้าเห็นเลย ไม่เห็น
ไม่หมายถึงว่าเห็นใกล้เขาเห็นใกล้กว่าเรา
เห็นก็คือหมายถึงว่าลงมาแล้วไง
เห็นไกลกว่าเราเห็นแล้วลงไปแล้วอ่ะเพราะมันทุกคนมันดังมาก
เพราะว่าคนร่วงอะมันเสียงดังมากอยู่แล้ว
มัน
แต่เราก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นปัญหาจากการทะเลาะอะไรเราก็ไม่อยากถามเนาะ
อืม
เราก็ว่าจะเอายังไงไปไม่ไปแต่ตอนนั้นเราอยู่กันไม่ได้แล้วแหละเราก็กลัวอะไรเงี้ย
อืม
เราก็ลงไปจังหวะที่เราแบบแต่งตัวเสร็จนัดกันลงไปอ่ะ ทุกคนต้องลงไปผ่านลิฟต์แล้วเราต้องเดินผ่านน้องคนนั้นอยู่แล้วอะไรเงี้ย แต่ตอนที่เขาผ้ามาคลุมอะไรเงี้ยน้องเลือดน้องออกเยอะแหละอันนั้นน้องจะสิ้นใจแล้วอะไรเงี้ย เขาก็เลยแบบเออ โมทนาเขาเรียกอะไรอะแบบ เราก็ไม่กล้ามองอะไรอีกเลยมันเพราะมันติดตาอะไรเงี้ยมันก็กลายเป็น เกิดขึ้นอะไรจากชั้นนั้นอีกแล้วอ่ะเป็นชั้นนั้นนะใช
เหมือนเรื่องเล่าที่แบบว่าอีกแล้วชั้นเดิม
ห้องเนี้ยอ่ยู่ไม่ใช่ห้องนั้น
ไม่ใช่
คือไม่รู้ไง
เราไม่รู้ว่าห้องที่กินยาห้องไหนแต่ห้องที่โดดอ่ะก็เยื้องกับเราเหมือนกัน
อ๋อ
ก็คือเหมือนแบบว่าน่าจะเป็นกึ่งกึ่งฝั่งนั้นเหมือนกัน
ใช่ ใช่
แต่หอเนี้ย ประวัติคนตกตึก
เยอะ
เยอะ
คือไอ้เรื่องตกตึกอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ไม่รู้จริงๆไม่รู้จริงๆแต่ถ้าที่ไปอยู่เนี่ยคือหอเนี้ยแหละคือคนที่เห็นเหตุการณ์เลยแล้วรู้เลยว่าจริงๆมีคนจริงๆ
มี